มาแล้วเลขเด็ดไม่ลองไม่รู้อัดได้อัดเลขประมูลพิกัดร้อยล้านใบชาเขียว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้แอดมินก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆ เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนไปรับชมทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของไม่ลองไม่รู้นะคะสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา สามสิบ ธันวาคมก็ให้เข้า สาม ตัวบนนะคะ ศูนย์หกแปด และก็ สอง ตัวล่าง สามหก นะคะ ให้เข้าทั้งบนและล่างนะคะ แนวทางไม่ลองไม่รู้นะคะ เราก็ไปดูต่อกันที่ สิบเจ็ด มกราคมกันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะคะ นั่นก็คือ ห้าเจ็ด แล้วก็ สี่ห้าเจ็ด นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ แนวทางไม่ลองไม่รู้นะคะ ไปดูต่อกันที่เลขประมูลชุดฟันกันต่อเลยนะคะ แนวทาง สิบเจ็ด มกราคมก็ให้ฟันที่หลักสามนะคะ ต่อด้วยชุดสามตัวนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข ห้าศูนย์สาม สามศูนย์สอง และก็ ห้าสามสาม นะคะ ต่อด้วยชุดสองตัวบนล่างนะคะ นั่นก็คือ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า และก็สามเก้า นะคะ ซึ่งก็มั่นใจว่ามาชัวร์นะคะสำหรับแนวทางเลขประมูลนะคะ ชุดฟันนะคะ ฟันที่หลักสามนะคะคุณผู้ชมวิ่งสามนะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูแคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ดูช่องถัดไปนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดใบชาเขียวกันบ้างนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ฟันธงที่หลักบนนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่งเก้า ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อด้วยชุดสามตัวนะคะ ศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์สอง นะคะ แนวทาง สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางของแอดใบชาเขียวนะคะ เราก็ไปดูต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของพิกัดร้อยล้านกันบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางสองตัวล่างนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ สี่เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แล้วก็หก หกนะคะตัวเน้นก็คือ สี่ เก้า เก้า สี่ นะคะคุณผู้ชมตัวเน้นนะคะแล้วก็ให้วิ่งล่างที่หลักสี่กับหลักเก้านะคะ แนวทางพิกัดล่างร้อยล้านนะคะคุณผู้ชมชอบก็จุดเอาไว้ดูกันเลยนะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะแอดมินก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ